สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่รวกหินเมล็ดนะคะ ทางสวนเรียกไผ่รวกหินเมล็ด เพราะว่าต้นที่ทางสวนนำมาปลูกได้จากการเพาะเมล็ดค่ะ เห็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เนื้อไม้ของเขามีความแกร่งมากค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ